สวัสดีค่ะ มาพบกันกับพี่หน่อยคนเดิมนะจ๊ะ พี่หน่อยร้านแบงค์โบราณกับตามรอยแบงค์โบราณค่ะ แล้วก็วันนี้นะพี่หน่อยจะพาไปเที่ยวท้องพระโรงของพระราชวังเดิม ท้องพระโรงเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยเริ่มก่อตั้งกรุงธนบุรีเลยนะคะ แต่พี่หน่อยได้เข้าไปดูแล้วว่า แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่สำคัญสำคัญมากมายเลย ตามพี่หน่อยไปเลยจ้า
อ่าวันนี้เรามีวิทยากรรับเชิญอีกท่านหนึ่งถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะอ่า
อ่าท่านเป็นจะเรียกว่าอะไรเป็นนักวิชาการเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิม
ก็พระราชวังเดิมนะครับเป็นพระราชวังหลวงแห่งเดียวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ครับ
สร้างในปีพศสองพันสามร้อยสิบ นะครับ
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่พระองค์นั้นได้ไปกู้เอกราชสำเร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เห็นว่าอยุธยานั้นนะครับมีความเสียหายมากไม่สามารถที่จะบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยย้ายราชธานีมาอยู่บริเวณ ป้อมวิชเยนแห่งนี้นะครับเพราะว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมแล้วก็รัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านทรงมีพระราชดำรัสว่าให้รักษาสิ่งปลูกสร้างที่มีมาแต่เดิมไว้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับก็ได้แก่ท้องพระโรงศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
นะครับพระตำหนักเก๋งคู่ศาลศีรษะปลาวาฬ
อืม
เหล่านี้ไว้เราก็จะ เดี๋ยวเข้าไปเราก็จะเห็นว่าเป็น พื้นที่ โอบล้อมกับ โบราณสถานที่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วโอบล้อมด้วยอาคารที่ทำงานต่างๆของทหารเรือนะครับนี่ก็จะเป็นพระราชวังเดิม
ค่ะ
ด้านข้างนี่คือพระตำหนักเก๋งคู่
อ่า
หลังเล็กหลังใหญ่นะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเราก็คือท้องพระโรง
ครับผม ท้องพระโรง
ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งมุมนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าใครจำได้นะครับ จะอยู่หลังแบงค์ร้อยนะครับมุมนี้นะครับเป็นท้องพระโรงของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
อ่า ครับ อืม
ใช่ครับ
ตรงนี้
อ่า
ใช่ครับตรงนี้เลยครับ
อยู่ตรงนี้
พระราชวัง
ก็จะอยู่
เลยเห็น
เดิม
มุมนี้นะครับ
ไหมคะ
อันนี้ป้อมที่เมื่อกี้เราไปถ่าย
อ่าเดี๋ยวก่อนดึงออก
อ่า ส่วนอันนี้พระบรมราชานุสาวรีย์ริมน้ำเมื่อกี้
ตะกี้นี้ที่เราไปยืนถ่ายอยู่
อ่า
ใช่ครับ
อ๋อ
ส่วนอันนี้ทุกคนน่าจะจำได้อยู่ไหนวงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่ครับทีนี้ผมก็พามาถึงไฮไลท์ของพระราชวังเดิมนะครับก็คืออาคารท้องพระโรงนะครับ
ค่ะ
ครับ
หรือ พระราชวังกรุงธนบุรีนะครับอาคารท้องพระโรงเนี่ยก็คือสร้างในสมัยกรุงธนบุรีพุทธศักราช
ครับผม
สองพันสามร้อยสิบ
ครับ
ค่ะ
นะครับ ลักษณะทางสถาปัตยกรรมนะครับก็จะมีพระที่นั่ง สององค์เชื่อมต่อกันนะครับตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยเราเรียกว่าพระที่นั่งองค์ทิศเหนือ
ครับ ครับ
หรือวินิจฉัย
ฝั่งนี้อ่า
ใช่ครับ เพื่อในสมัยกรุงธนบุรีก็คือจะมีข้าราชบริพารเข้ามาถวายรายงาน
อ๋อ
ครับ
นะครับแล้วก็ด้านหลังของเราเนี่ยที่เป็นระเบียงเนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่ามุกเด็ดหรือมุกเสด็จซึ่งเป็นที่เสด็จออกว่าราชการของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับตรงนี้ก็เป็นเหมือนเปรียบเสมือนกองบัญชาการในสมัยกรุงธนบุรี
ครับ ครับ
นะครับส่วนถัดไปที่เป็นประตูนั้นเราเรียกว่าพระที่นั่งองค์ทิศใต้ นะครับเป็นส่วนพระที่นั่งชั้นใน
ครับ
เป็นที่ประทับนะครับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนะครับอธิบายนิดนึงตอนลืมไปว่าตรงนี้ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ยังใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับนะครับบริเวณนี้ก็จะใช้จัดงานพิธีสำคัญสำคัญของกองทัพเรือหรือของมูลนิธินะครับเช่นพิธีประดับยศ
อืม ครับผม ครับ ครับ
นะครับเลื่อนตำแหน่งของทหารเรือหรือในวัน ปราบดาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับก็จะมีพิธี
ครับ
บำเพ็ญพระราชกุศลถวาย แด่ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปตามรอยแบงค์โบราณกับคุณหน่อยร้านแบงค์โบราณเห็นไหมคะเห็นไหมคะประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่หลังธนบัตรทรงคุณค่าที่คุณคู่ควรมากเลยท่านใดนะคะอยากรู้เรื่องราวของธนบัตรฉบับไหนรุ่นอะไรเหรียญที่ระลึกเหรียญหมุนเวียนอะไรอยากให้หน่อยไปที่ไหนพิมพ์มาเลยค่ะคอมเมนต์มาเลยค่ะและอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้หน่อยร้านแบงค์โบราณด้วยนะจ๊ะแล้ววันนี้นะจ๊ะคุณหน่อยจะต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะคะเห็นคุณหน่อยเมื่อไหร่ต้องกดแชร์กดแชร์นะคะหน่อยขอบคุณทุกท่านมากเลยที่ติดตามหน่อยและคอยเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะจ๊ะมาพบกันกับหน่อยในคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้หน่อยขอตัวไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะบาย